นี่ครับมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยประกบอย่างแน่นหนาครับ นี่ครับนี่เป็นภาพแรกนะครับที่ได้เห็นแป้งนาโหนดครับมีอุปกรณ์ปิดบังใบหน้าอำพรางใบหน้ามีเสื้อกันกระสุนสังเกตที่มือนะครับยกนิ้วโป้งครับ อาจจะบ่งบอกได้ว่าเขาไม่ได้เคร่งเครียดหรือกังวลจากการเดินทางเท่าไหร่ครับ
เป็นการทำงานร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอินโดนีเซียนะคะที่ควบคุมตัวแป้งนาโหนดมาถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีค่ะ เครื่องบินซุปเปอร์เจ็ตของอินโดนีเซีย แตะรันเวย์ที่สนามบินนานาชาตินครศรีธรรมราชนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่ตม.ของไทยเข้าไปรับตัวแป้งนาโหนดจากเครื่องบิน ก่อนจะควบคุมตัวมาที่ห้องรับรองพิเศษที่สนามบินจัดเตรียมเอาไว้ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของตำรวจตม.ค่ะที่แสดงหมายแดงแจ้งข้อกล่าวหาออกนอกราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตกับแป้งนาโหนดนะคะ ลำดับต่อไปค่ะทางตำรวจสภ.เมืองนครศรีธรรมราชก็เข้าไปแสดงหมายจับแป้งนาโหนดข้อหาหลบหนีการคุมขังและพรบอาวุธปืนนะคะนั่นก็เป็นขั้นตอนที่เกิดขึ้นในสนามบินค่ะ
มีอีกภาพหนึ่งครับที่เราเห็นความเคลื่อนไหวในช่วงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะคุมตัวแป้งนาโหนดกลับไทยนะครับท่านผู้ชมเห็นกระเป๋าสัมภาระเหล่านี้ไหมครับคาดว่าน่าจะเป็นสัมภาระของแป้งนาโหนดนะครับในกระเป๋าสีส้มมีกระเป๋าหลายใบนะครับที่เจ้าหน้าที่ลำเลียงก่อนที่จะคุมตัวแป้งนาโหนดมาที่นี่ครับ
ค่ะขณะนี้เป็นการควบคุมตัวแป้งนาโหนดไปสอบสวนต่อนะคะที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ยังมีภาพอีกชุดหนึ่งครับเป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ฝั่งอินโดนีเซียนะครับที่คุมตัวแป้งนาโหนดเข้าสู่ขั้นตอนทางกฎหมายก่อนที่จะนำตัวขึ้นเครื่องกลับไทยครับ ภาพนี้เผยแพร่มาจากทางการอินโดนีเซียนะครับเป็นการควบคุมตัวนายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดครับก่อนจะขึ้นเครื่องบินเจ็ตกลับไทยโดยบินออกจากสนามบินในกรุงจาการ์ตาที่ประเทศอินโดนีเซียเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับ
ใช้เวลาบินประมาณ สอง ชั่วโมงค่ะ เครื่องบินเจ็ตก็บินมาถึงที่สนามบินนครศรีธรรมราชในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปควบคุมตัวและดำเนินการตามขั้นตอนตรวจคนเข้าเมืองค่ะ
ทีนี้ครับที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชมีญาติของนายชวลิตมารอพบนะครับคนนั้นก็คือพี่ชายครับนำภาพแหวนที่นายชวลิตใส่ซึ่งปรากฏอยู่ในภาพข่าวเอามาแสดงกับผู้สื่อข่าวครับเพื่อยืนยันว่านายชวลิตเป็นตัวจริงเพราะว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนที่นายชวลิตสวมใส่ตั้งแต่ก่อนเกิดเรื่อง พี่ชายบอกว่าได้พูดคุยกับทนายความนะครับบอกว่าอาจจะได้เข้าเยี่ยมนายชวลิตซึ่งญาติจะมาเพิ่มอีก สองถึงสาม คนครับแม้ว่าการสอบสวนจะใช้เวลานานแต่ก็จะรอพบน้องชายครับ
ก็จะรอจนจนดึกเลยครับ
อืม
ตั้งใจแล้วครับ
อืม ก็คือเต็มที่เห็นว่าญาติจะเดินทางมาสมทบด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็มีอยู่สัก สองสามคนเนี่ยนะครับ
อืม
ขณะที่นายสุนทรลักษณะสมบูรณ์ทนายความซึ่งรับผิดชอบในคดีเกี่ยวกับบุคคลที่ช่วยการหลบหนีในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มาติดตามรับฟังการสอบสวน นายสุนทรระบุค่ะว่าที่ผ่านมาไม่ได้รับการติดต่อจากนายชวลิตจึงต้องรอฟังการสอบสวนเพื่อพิจารณาแนวทางต่อสู้คดีต่อไปค่ะ
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดครับบอกว่าขั้นตอนในการดำเนินคดีเมื่อนายชวลิตไปถึงสภ.เมืองนครศรีธรรมราชตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหานายชวลิตนะครับทั้งคดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชหนึ่งคดีและในพื้นที่จังหวัดพัทลุงสองคดีซึ่งนายชวลิตจะอยู่ในขั้นตอนสืบสวนสอบสวน สี่สิบแปด ชั่วโมงครับจากนั้นก็จะนำตัว ฝากขังต่อศาลต่อไปครับ